วันนี้เล็กจะมาแนะนำวิธีทำไข่เค็มง่ายๆจากไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ ก็คือใช้แค่สองอย่างเลยน้ำส้มสายชูกับเกลือนะคะ ก็เอาไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ ไปแช่น้ำส้มสายชูประมาณสิบนาทีนะคะ เพื่อให้เปลือกเขาบางลงนะคะ เสร็จแล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ เอาขึ้นมามา เกลี่ยเกลี่ยออกเสร็จแล้วก็เอาไปคลุกเกลือเลยนะคะคลุกเกลือเสร็จแล้วก็นำไปใส่กล่องนะคะ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ค่ะทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ เล็กก็อยากลองดูว่า ถ้าทำวิธีเดียวกันเขาจะได้ไข่เป็ดไข่ไก่รสชาติคล้ายๆกันไหมนะคะเผื่อเราเผื่อบางท่านหาไข่เป็ดไม่ได้มีแต่ไข่ไก่เนาะคะเพราะว่าเราก็อยู่ต่างแดนเนาะมันก็อยากกินอะไรมันก็ต้องสรรหาต้องพลิกแพงตะแคง หามานะคะ พอเล็กทำแล้วนะคะ อืมมันเลิศมันดีจริงๆนะคะซาร่า เล็กก็ปิดทิ้งไว้ เจ็ดวันนะคะบางท่านบอกว่า สิบถึงสิบสี่ วันเล็กว่ามันนานไปนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มปิดปีเนาะเล็กเอามาเปิดตอนเจ็ดวันนะคะเล็กก็ลองเอาไปทอดแล้วก็ต้มอย่างละฟองก่อนนะคะเผื่อว่าเขายังไม่เค็มพอดีหรืออะไรพอดีนะคะถ้าเขาเค็มพอดีแล้วตามที่เราชอบนะคะเราก็เอาไปต้มทั้งหมดทีเดียวเนาะ พอเอามาถึงนะคะโอ้ดูสีสันหน้าตาโอ้โหน่ารับประทานมากแล้ว เรียกว่าจากไข่เป็ดไข่ไก่คือดีทั้งคู่นะคะ